สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของแผนกกายภาพบำบัดนะครับ วันนี้อยากจะกล่าวคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม แน่นอนครับวันคริสต์มาสจะไม่มีความหมายเลย หรือว่าอัศจรรย์วันคริสต์มาสจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับ หากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้มาบังเกิดในโลกมนุษย์ของเราและช่วยไถ่บาปของพวกเราทุกคนนะครับ ดังข้อพระคัมภีร์ที่กล่าว จากพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดกล่าวไว้ว่า เธอจะประสูติบุตรชายแล้วเจ้าจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขาตรงนี้นะครับพวกเราพยายามออกแบบที่จะทำให้เปรียบเสมือนกับเรือลำใหญ่นะครับผมตรงนี้เป็นประตูเรือนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปสู่ข้างในตัวเรือนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ลองจินตนาการไปกับพวกเรานะครับ เรือลำนี้เปรียบเสมือนกับเหมือนตัวของเราเองนะครับ ครอบครัวของเราหรือองค์กรหรือโรงพยาบาลของเราที่เรารักนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปในเรือนะครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ Merry Christmas ค่ะ
ตรงนี้นะครับ เจ้าของวันเกิดที่แท้จริงของวันคริสต์มาสนะครับ ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ได้เสด็จลงมาบังเกิดนะครับ เพื่อช่วยไถ่บาปพวกเราทุกคนนะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นเสาทั้งสองเสาตรงนี้นะครับ เราเปรียบเสมือนกับว่าถ้าครอบครัวเราหรือตัวเราหรือเรือของเรานะครับ มีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในชีวิตหรืออยู่ในครอบครัวของเรานะครับ แน่นอนนะครับ เรือลำนี้สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค สามารถแล่นต่อไปได้ด้วยความมั่นคงนะครับ อยากจะพาทุกท่านเข้ามาสู่ในลักษณะของเสานะดูใกล้ๆนะครับ เสาตรงนี้เราพยายามที่จะออกแบบโดยใช้เป็นลักษณะของอียิปต์หรือโรมันโบราณนะครับ เพื่อแสดงถึงความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ การตกแต่งของเราจะใช้เป็นเปเปอร์มาเช่นะครับ ร่วมกับการใช้สีอะคริลิกนะครับ ร่วมกับสีชอล์กนะครับ เพื่อทำให้มีความชัดเจนของภาพมากขึ้นนะครับ เราจะเริ่มอธิบายภาพแรกเลยนะครับ โมเสสนะครับได้รับพระมหาบัญชาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ให้นำชนชาติอิสราเอลนะครับออกจากแผ่นดินอียิปต์นะครับ แน่นอนนะครับ ก่อนที่จะออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นนะครับ มีปัญหามากมาย มีเรื่องราวต่างๆนะครับ โดยมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝูงตั๊กแตนนะครับ ฝูงกบนะครับ หรือแม้กระทั่ง พระเจ้านะครับ ทรงประทานบุตรหัวปีนะครับ ของอียิปต์นะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์นะครับผม แต่เว้นแต่ชนชาติอิสราเอลเท่านั้นนะครับ ที่พระองค์ทรงรักนะครับ และสุดท้ายโมเสสนะครับ ได้นำชนอิสราเอลนะครับข้ามทะเลแดงนะครับ เพื่อเดินทางเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นภาพที่เราต้องการสื่อให้เห็นว่าพระเยซูนะครับทรงเปลี่ยนน้ำนะครับให้เป็นเหล้าองุ่นที่ดีเลิศนะครับ แล้วก็พระองค์ทรงดูแลนะครับ รักษาหญิงโลหิตตกนะครับผมรักษาคนตาบอด รวมถึงรักษาคนง่อยนะครับ ให้สามารถยืนเดินได้ รวมถึงพระองค์ทรงเลี้ยงคนมากกว่า ห้าพัน คนนะครับ ด้วยปลาสองตัวกั ขนมปังห้าก้อนนะครับและพระองค์ทรงชุบชีวิตนะครับลาซารัสให้เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับในฉากนี้นะครับเป็นฉากการเลี้ยงอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูกับเหล่าสาวกทั้งสิบสองคนซึ่งพระองค์ทรงรู้นะครับพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าพระองค์จะต้องทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับเราตัดมาที่ฉากนี้เลยนะครับพอพระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนและพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับและพระองค์ทรงมีพระมหาบัญชานะครับให้เหล่าสาวกของพระองค์และผู้ที่เชื่อทุกคนนะครับไปประกาศข่าวแห่งความรอดนะครับฉากตรงนี้นะครับพวกเราต้องการสื่อให้เห็นว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยที่คณะมิชชันนารีรวมถึงผู้ที่เชื่อทั้งหลายได้ออกไปประกาศนะครับข่าวประเสริฐหรืออัศจรรย์วันคริสต์มาสให้กับทุกคนทั่วโลกได้รับทราบนะครับคือเริ่มตั้งแต่มีการเดินนะครับเดินเท้าเป็นเรือนะครับรถไฟนะครับรถยนต์เครื่องบินจนถึงในยุคปัจจุบันนะครับเป็นลักษณะของเป็น ไวไฟ ที่ไร้พรมแดนนะครับที่เราสามารถที่จะประกาศเรื่องของพระเจ้านะครับให้กับทุกคนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับตรงนี้นะครับ อยากจะพาทุกท่านให้ดูในตรงนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับการประกาศข่าวความรอดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับยากลำบากบางคนอาจจะถูกทำทารุณถูกฆ่านะครับถูกทำร้ายร่างกายต่างๆนะครับในปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นการถูกบูลลี่นะครับทางโซเชียลมีเดียต่างๆมีสงครามนะครับระหว่างประเทศรวมถึงการกีดกันทางการค้าอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าถึงแม้จะมีปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ผู้ที่เชื่อและสาวกของพระองค์ครับก็ยังไปประกาศนะครับด้วยความเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยนะครับพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานะครับและข่าวประเสริฐก็ได้เจริญเติบโตนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งในประเทศไทยของเรานะครับที่ในสภาของเรามีทั้งโบสถ์มีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งโรงเรียนนะครับที่เกิดดอกออกผลนะครับที่สามารถช่วยเหลือในภารกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมากมายนะครับในฉากตรงนี้นะครับพวกเราต้องการสื่อให้เห็นถึงตารางความสามารถที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายหรือเป็นอาจารย์เป็นนักร้องต่างๆนะครับซึ่งตารางความสามารถต่างๆเหล่านี้นะครับพวกเราจะนำมาร่วมกันนะครับเพื่อช่วยนะครับทำให้ทุกๆคนนะครับได้รับฟังข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับชีวิตก็จะได้เริ่มต้นกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับผม ในโซนตรงนี้นะครับจากข้อพระคัมภีร์พระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ นะครับกล่าวไว้ว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ตรงนี้ในทีมของพวกเรานะครับมีความมั่นใจว่า...พระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคนนะครับเปรียบเสมือนกับเรือลำนี้หรือตัวเรานะครับเมื่อผ่านมรสุมนะครับหรือปัญหาต่างๆหรือพายุต่างๆพวกเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้โดยมีพระองค์ทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราทั้งหลายเราใช้สีม่วงกับสีฟ้านะครับในการตกแต่งนะครับโดยใช้การตัดเป็นรูปลักษณะของดอกกล้วยไม้นะครับซึ่งดอกกล้วยไม้หมายถึงความสง่างามนะครับความสวยงามที่ยั่งยืนนะครับและสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยสื่อให้เห็นถึงการติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับสง่าราศีที่เรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ในชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับและเมื่อพวกเราเกิดดอกออกผลนะครับเราก็เปรียบเสมือนกับว่าเราเป็นแขนงนะครับติดอยู่กับเถานะครับเราก็จะเกิดดอกออกผลนะครับแล้วก็ชีวิตของเราก็จะบริสุทธิ์นะครับผมในมุมนี้นะครับพวกเราพยายามออกแบบให้เป็นลักษณะของเป็นเหมือนห้องชั้นบนหรือเป็น ห้องที่พวกเรานะครับจะเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับเพราะว่าในแต่ละวันในชีวิตของเรานะครับต้องเจอปัญหามากมายนะครับเราก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มีเวลาอยู่กับพระเจ้านะครับคุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าภาพที่เราสื่อให้เห็นตรงนี้นะครับว่าองค์อิมมานูเอลก็คือพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคนเป็นภาพที่ทำจากผ้าใบนะครับโดยทาลงสีน้ำมันแล้วก็สีชอล์กนะครับเป็นภาพที่องค์พระเยซูเจ้านะครับทรงยื่นมือลงมาช่วยเหลือเรานะครับคือเพียงแค่เราร้องทูลต่อพระองค์และขอต่อพระองค์นะครับพวกเรามีความเชื่อนะครับและมั่นใจว่าพระองค์ทรงช่วยเหลือเราให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้แน่นอนนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นมุมท้ายเรือนะครับน้องๆในทีมพยายามตกแต่งโดยใช้รูปสัตว์ต่างๆนะครับที่ทำเป็นลักษณะเป็นคู่นะครับผมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเรือโนอาห์นะครับผมแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้สังเกตนะครับเห็นหน้าตาของสัตว์เหล่านี้นะครับจะมีความสุขนั่นย่อมหมายถึงว่าถ้าหากชีวิตของเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าครับในชีวิตของเราหรือในครอบครัวของเรานะครับพวกเราก็จะมีความสุขแล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับมีคนที่คอยหนุนใจและช่วยเหลือกันนะครับผมไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ อยากจะพาทุกท่านเข้าสู่โซนแห่งคริสต์มาสนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับสังเกตเห็นว่าพวกเราจะพยายามใช้เป็นสีเหลืองนะครับเพื่อสื่อให้เห็นสีของทูตสวรรค์ในการนำข่าวดีไปยังคนทั้งปวงนะครับเราพยายามตกแต่งให้เป็นลักษณะของต้นคริสต์มาสเป็นแบบหยดน้ำนะครับซึ่งมีความหมายนะครับแล้วก็ใช้การสเก็ตภาพของเราแต่ละคนในสมาชิกของกายภาพบำบัดนะครับสามสิบหกคนนะครับแล้วก็ความสามารถตารางความสามารถที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานะครับบางคนอาจจะเป็น เต้นรำบางคนอาจจะนักร้องบางคนอาจจะมีความสามารถในการให้คำปรึกษาหรือรักษาคนไข้อะไรต่างๆนะครับโดยพวกเราเนี่ยรวมกันนะครับแต่ละหยดน้ำเล็กๆนะครับเมื่อรวมกันก็เปรียบเสมือนกับเป็นสายฝนไหลลงไปเป็นแม่น้ำแอ่งน้ำมหาสมุทรหรือทะเลใหญ่นะครับเพื่อไหลไปสู่บริเวณที่แห้งแล้งนะครับที่แห้งแล้งนั้นเปรียบเสมือนกับที่ที่ยังไม่ได้รับยินข่าวประเสริฐหรือข่าวแห่งความรอดขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะพวกเรามีความเชื่อว่านะครับโดยพระคุณของพระเจ้านะครับ Amazing Grace นะครับจะทำให้เกิดอัศจรรย์วันคริสต์มาสขึ้นหรือ Amazing วันคริสต์มาสได้นะครับเพียงแค่พวกเราทุกคนเปิดใจนะครับแล้วก็รับพระองค์เข้ามาในชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับผมเชื่อแน่ว่าอัศจรรย์วันคริสต์มาสเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนครับ
เดี๋ยวขอพูดถึง detail นะคะ สิ่งที่เราใช้ประดิษฐ์นะคะ ประกอบทำห้องนี้นะคะ ตัวเพดานนะคะของฝ้าที่ห้องนี้นะคะทำจากตัวกระดาษลังนะคะ ก็คือใช้กระดาษลังนะคะต่อกันนะคะ เป็นกระดาษลูกฟูกนะคะ ใช้จากกระดาษลังทั้งหมดจริงๆหลายชิ้นนะคะ แล้วก็ลอกออกมานะคะ เป็นสองชั้นนะคะ แล้วไปถึงสามชั้นนะคะ แล้วก็เอามาทาสี แล้วก็ ทำลายไม้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวฝ้าเพดานนะคะ ติดลงไปที่ฝ้านะคะ ก็มีหลายสีนะคะ เพื่อที่จะทำให้เหมือนตัวไม้โบราณมากที่สุดนะคะ แล้วก็ จะมีตัวที่เป็น พายบานช์นะคะ เป็นพายบานจะมีสองแบบนะคะ จะเป็นพลาสติกกับพายบานที่เป็นตัวกระดาษลังนะคะ พายบานที่เป็นตัวพลาสติกนะคะ จะมีแบบ แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพลาสติกม้วนงอนะคะ ตัดก่อน แบบให้เป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ม้วนงอ นะคะ แล้วก็พ่นสีนะคะ แล้วก็ เอามาเรียงต่อกันในขดลวดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอบอยู่รอบลำเรือนะคะ รอบๆห้องของเรานะคะ มีหลายสีนะคะ เราก็หลายแบบแล้วก็ม้วนกันนะคะ พายบานอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นกระดาษลัง แบบนี้นะคะ หนึ่งชั้น แล้วก็ตัด นะคะ หรือชุบสีก่อนแล้วค่อยตัดนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ แล้วก็พ่นสี นะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ หรือว่าตัวสีนี้นะคะ ก็ม้วนพันกับขดลวดนะคะ ก็จะเสียบอยู่ทางด้านที่เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ใช้ตกแต่งเป็นสายสนนะคะ ข้างบนเหมือนกันนะคะ เราใช้ส่วนใหญ่เราใช้เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีของตัวแทนความสดชื่นนะคะ ความมีชีวิตนะคะ แล้วก็ จะมีสีนี้นะคะ สีนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แซมด้วยสีเขียวนะคะ จะได้มาจากตัว ซองกระดาษทิชชู่ แข็งของเรานะคะ ก็คือตัดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็พันกับขดลวดนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวซองกระดาษทิชชู่จะใช้ทำวิสเทเรียด้วยนะคะ เป็นพวงดอกไม้เป็น flower chain นะคะ จะใช้ตกแต่งในห้อง ข้างในนะคะ เป็นห้องชั้นบนนะคะ ใช้ทางด้านหลัง ก็ตัดให้เป็นดอกไม้หกเหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปให้เป็นวิสเทเรียนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ แล้วก็ร้อยคล้ายๆกับตัวกล้วยไม้หลายๆสีนะคะเหมือนกัน แล้วก็ตัวลูกองุ่นนะคะกับตัวฮอลลี่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างฮอลลี่นะคะ ตัวลูกองุ่นก็จะอยู่ทางบ้านด้านบนเพดานนะคะ ใช้ตกแต่งเหมือนกันนะคะ ตัวลูกองุ่นก็จะมีลักษณะเป็นพวง ตัวฮอลลี่จะเป็นสามลูกหรือสี่ลูกนะคะ แล้วก็ฮอลลี่จะมีสองแบบนะคะ ตัวองุ่นก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะคะ ตัว นี้นะคะ จะเป็นแกนทิชชู่ม้วนนะคะ แล้วก็พ่นสีนะคะ ตัวใบ นะคะ จะทำจากตัวกล่องแมส ที่รีไซเคิลแล้วนะคะ ตัดให้เป็นใบฮอลลี่นะคะ หรือว่าใบองุ่น แล้วก็พ่นสีเขียวเหมือนกันนะคะ ตัวลูกก็จะเป็น ตัวกระดาษม้วนทิชชู่ค่ะ แล้วก็พ่นสีม่วงหรือว่าสีแดงนะคะ ส่วนตัวที่เป็นลูก ที ดี ตัวนี้นะคะ จะเป็นสำลีนะคะ ที่เราใช้กระตุ้นหน้าคนไข้นะคะ กระตุ้นเบลนะคะ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ม้วนด้วยข้างนอกจะเป็นหมวกคลุมผมคนไข้นะคะ หรือว่าเบดชีทสีขาวนะคะ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ อบ ยู วี แล้วก็พันกับลวด แล้วก็พ่นสีแดงนะคะ เข้าช่อ ส่วนตัวที่เป็น ลูกองุ่นก็จะเข้าช่อเป็นองุ่นประมาณ สิบถึงสิบสอง ลูกนะคะ ให้เป็นลูกองุ่นเหมือนจริงค่ะ แล้วก็ตัว เสานะคะ ก็คือข้างในเป็นขวดน้ำนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ขวดนะคะ แล้วก็คำนวณตัว พาย อาร์ ให้ได้เป็นตัวขวดใน ลักษณะของครึ่งวงกลมนะคะ มีความแข็งแรงในระดับ หนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาที่จะทำนะคะ จะต้องล้อมด้วยกระดาษชานอ้อยนะคะ เพื่อที่จะได้มีการลงน้ำหนัก ไปที่พื้นนะคะ ไม่ให้น้ำหนักถูกดึงไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าเวลาที่จะต้องลงสีนะคะ จะต้องลงสีสดที่เสาเลยนะคะ ไม่สามารถลงที่กระดาษแล้วเอาไปแปะเสาได้นะคะ จะต้องทำสด ถ้าเสียจะต้องลบสด แล้วก็แต่งใหม่เลยทันทีนะคะ ห้ามลงแรงเกิน เพราะว่าถ้าขาดต้องซ่อมนะคะ ทะลุได้ เออ แต่ว่าแก้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงมีการต้องมีการคำนวณบนล่างให้เท่ากันนะคะ เพราะว่าตรงที่เป็นรอยโค้งอย่างตรงรูป Last Supper ค่ะ จะต้อง เอ่อต่อโค้งให้มันเป็นรอยเฉียง แล้วก็ให้สวย เอ่อ ให้มันรับโค้งกันพอดี ไม่งั้นภาพมันจะไม่สมดุล อ่า จะออกมาไม่เป็นเสาโรมัน ประมาณนั้นค่ะ ก็ต้องคำนวณทุกอย่างให้พอดี
Christmas isn't Christmas till it happens in your heart. Somewhere deep inside you is where Christmas really starts. So give your heart to Jesus. You discover when you do that is Christmas, really Christmas for you. Christmas จะมีความหมาย เมื่อคุณเปิดใจ ใฝ่ฝันหา คริสต์มาสจะมีความหมาย เมื่อคุณพบรัก พระเยซู จงเปิดใจ ให้พระเย ซู คุณจะพบชีวิตแท้จริง นี่คือคริสต์มาส นี่คือคริสต์มาส เพื่อคุณ God bless you.